อร่อยดี
อร่อยเพราะได้กินข้าวกับลูกเหรอคะ
แซ่บ
แซ่บ
กินกับแฟนแซ่บบ่
เจ้าอยู่หลายคน
กินกับแฟนแฮงแซ่บ
แซ่บโพดเพิ่นกินดูเป็นดูบ่ใหญ่
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้เรามากินข้าวนะคะ มื้อนี้มีนึ่งปลายั่วๆ นึ่งปลาแบบเลิศมากนะคะ อันนี้ของโปรดพี่น้อง แต่ก่อนนี่คือมักหลายเด้นี่ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ มันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้กิน ก็คือ นานๆ ได้แกงปลากระป๋องใส่เส้นให้กินนี่ คือแซ่บหลายแต่ก่อนเนาะ แต่สมัยก่อนน้อยๆ ซั่นดอกพี่น้อง เจ๊ย่าไปใส่ก็บ่มากินบ่ จะบ่กินบ่
อุ้ย ไฟยังแท้
ตำหน่อยไปฮับได้หน่อยละพี่น้อง
นี่เขาว่าโรงพยาบาล
ก็ถ้าอยู่บ้านจำว่ากินข้าว เพิ่นมากินข้าว เพราะว่าเพิ่นขับรถ
5 ชั่วโมงเด้อ ไกลอยู่เด้อ สิหนาวอีกเด้อมื้อแลง เอาไปเสียกันยาวไป
หนาวบ่ย่าน ย่านแต่ฝน
มันก็เลยมุงเพราะว่าฝนตกสุดทาง
ไปแล้ว โมงเมงโมง
ไปแล้ว
อยู่เหนือแฮงตกแฮงครับ แบบพายุ มันเป็นพายุลูกเห็บแหม จังว่าคันสิตกก็ฟ้าวตก
สิไปเล่นแล้วจะตก
ไปฮอดงานแล้วตกน่ะมันสูน
ไปบักไกล
เข้าใจบ่คะคุณฝน
ตั้ง 5-6 ชั่วโมงเหมือนเดิมขี่รถไป ข้าวไข่เจ๊
ทานมานะ
เอาละ ใจยิง
น้องต้องเฒ่าแม่สั่งมาแล้วแม่แม่เลยเด้อ
กินอะไรมา
หน้าปึ้งปึ้ง
ปลา
เอาหยัง
กินน้ำกล้องออก
หน้าปึ้งปึ้งมาสั่งอะไร
เอาลืมข้าวว่าถ่ายคลิป
กินน้ำเย็น
นึ่งปลาเนาะ ไม่ได้นะ นั่งกันที่
กินข้าวนำกันจ้า
ยายนั่งหันกันนี่ลุย
เนี่ยของอนุบาล
แม่มานั่งพี่
นี่เก้าอี้ตูดให้นั่น นี่ลืมให้หยัง สิตอบว่าหยัง คือสิว่าลืมลืมลืม
ใส่บักพริก
นั่นแล้วก็เห็นหัวหยอง เห็นตาสาดอะไรเนาะพี่น้อง
แซ่บบ่ล่ะนี่แกง
แซ่บ
คืออยากแซ่บพี่ดอกเนาะ กินเจ๊ยาวกิน กินเห็นเบิดสองจานมื้อคืน
เป็นบ้า
เป็นไงไว้
ปลาป๋องกันขึ้นไปสิเขาปิดดัง
เป็นหยังเกิดอยากเพราะว่า สมัยไต่น้อย มีแกงปลากระป๋องใส่เส้น กับปิ้งไก่ เป็นเมนูที่แซ่บที่สุด
บ่อนกระป๋องมันมาให้หยอกนะเว้ย หยอก
เพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่บ่มี
บ่ละจ้ะ
คุณแม่ก็สิปิ้งแต่ปลา อูปลา แกงปลาสู่กิน
เมนูส่ำนี้
ปลาขี้คาบพี่น้อง หันกล้องมาหาเลย
แซ่บแท้ได้ไปครับ
หันโตโทรศัพท์
ได้ปะ
มาอีก
กินไหม
ไปกิน
เป็นยังเอาหมอขึ้นมา
ปลาส้ม
เรื่องมาปลาส้มใจ ปลาส้มมันแซ่บ
ปลาส้มนี่นี่
แม่นค่ะ ปลาปลาเหียบ
ปลาห้าง
บ่
ให้หอมตึกมาก
ว่าอยู่
ปลาห้าง
เรื่องว่าปลา มันมีปลาส้มอยู่ แม่ซื้อมาตะเมือง ไข่ๆ กินแซ่บอยู่เด้อ
มือละมัก ยังผสม
มันตัวใหญ่มันผสม
มันผสมมา
เป็นไงดี
รสชาติก็คือความเด้
เด้ ลูกถามว่ากินเมนูหยังแม่มื้ออื่นนี่ ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง
มักไปโดนแจ่วอยู่เด้เนาะ
อร่อยมาก
เลยจ้างมาลำหมูมางั้นมื้อ
กินผักหลายๆ จ้ะ บ่บิน
ลูกเขยถามนะว่า
ยัง
ลูกเขยว่าแม่ แม่เขากินเมนูหยังมื้ออื่น เขยนุ่น
เขยนนท์
เคยนนท์ หนูเคยนนท์ไปหรอ
แซ่บ
ครับ มาเถอะ ก่อนไปงาน
อร่อยดี
อร่อยเพราะได้กินข้าวกับลูกเหรอคะ
กับเต้าแซ่บ
แบบแซ่บ
กินกับแฟนแซ่บบ่
เต้าอยู่หลายคน
กินกับแฟนแฮงแซ่บ
แซ่บ พวกเพิ่นกินดูเป็นดูบ่ใหญ่ กุ้งอ่างอ่าง
ลูกเขย
แม่ให้ได้กินหอมแล้ว แม่ให้ได้กินหอมแล้วหมู่บ้าน อันนั้นใส่ถุงไป ไปยืนกินครับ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 อยู่ เกาลัด
เอาใส่ในถุงไว้
เอาใส่ในถุงไว้อีก กินข้าวแล้วยังมากินอีกอยู่ มายืนกินอยู่เหงาม่วง
เอามา ตั้งรสชาติคล้ายๆ บักกอบ้านเฮาเนาะ แต่สมัยตะกี้หมวดอีพ่อเขาเจ้าก็สิกินบักกอนะ
แค่บักกอมา มาต้ม
มาทุบ เปาะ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 
มันคือบักกอน้ำ บักกอน้ำไก่จังซี่ล่ะ บักกอน้ำ
เอามา
แซ่บเด้อก่อนนะ
เหมือนก็เห็นแล้วก็หยิบใส่ถุงเสื้อ เอาขึ้นไปโลดพ่อ แล้วก็ถือขึ้นมาไว้เทิงเฮือน ลงไปเรียกเอาขนม เรียกเมื่อวานไหนมัน เอาขึ้นไว้เทิงเฮือน
ลำบากกันหลานนะ
นั่งเรียกขนมบอก
พี่น้องเอาขนมมาฝาก
ขนมทองม้วน
เอามาฝากยายต้อมกับพ่อใหญ่อึ่งดีๆ พี่น้อง เพิ่นกินดี
เอฟซีก็ดีดี ขนมนั่นนมนี่ได้กินปั๊บ บ่เคยได้กินก็ได้กินนะ เอฟซีมันซื้อมาฝากพี่น้อง ให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮง ให้ได้บุญหลายๆ เด้อ แบบแซ่บไปอึ่ง
ปลาแดกแม่แดงก็ซื้อฝากมา
แม่แดงมาซื้อฝาก
เอาบ่ให้
ปลาแดกสั้นบ่
แซ่บอยู่เด้ปลาแดกเราก็ได้
เขาเจ้าเอามาฝากพี่นี้นะฮะ มุ้งมิ้งก็เลยคอมเมนต์ว่ามุ้งมิ้งก็คืออยากคือกัน บ่มีไผซื้อฝากมุ้งมิ้งได้บ่ ว่าซั่น แม่แดงน่ะย่างมาหา อยากกินจริงๆ เหรอ ว่าซั่น เดี๋ยวนี่เอฟซีน้องแพงจะซื้อให้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ไปซื้อมาสองกล่อง ไว้เฮานำกล่องหนึ่ง
ขอบคุณมากๆ
เยาชอบกินไหม ว่าซั่น ตอนเนี้ยหนูกินไม่ได้ค่ะ แต่ว่านิลุยน่ะชอบกิน ก็เลยว่า
ขอบคุณแม่แดงนะคะ
ซื้อมาสองกล่อง ให้คนละกล่องกับมุ้งมิ้ง
ยังก็
แต่ปกติเพิ่นก็เฮ็ดมาฝากอยู่ มื้อไปอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดมาฝาก
ล้นไม้ล้นมือ บ้านฮักน้องเพลง
เหมือนพี่ได้สิเพิ่นเฮ็ดมาบักหลายหนึ่ง ปลาแดก
นั่นแหละ ที่ล้นไม้ล้นมือ บ้านฮักน้องเพลง
เบิดสู่บ้านเอามาฝากดีครับ
บ้านฮักวินเนอร์มื้อนั้น
เออ บ้านฮักวินเนอร์เพิ่น
กินนอนเอฟซีอะ เบิดสู่บ้านฮักผู้นั้น บ้านฮักผู้นี้
บ้านฮักแพรวพราว
บ้านฮักบอสแพรวกัน แนวกิน ของหวาน
เรียกกับบ้านฮักเต้ย
เบิดสู่บ้าน
เรียงกัน
บ้านเบิด
สู่บ้าน ลางเทื่อกับบ้านน้องแนน ลางเทื่อบ้านน้องไม้ เทื่อกับบ้านฮอตซี่
เบิดสู่บ้านติ
มีมาเบิดสู่บ้าน ดีก็จะว่าอะไร
เขาเจ้าก็เรียนมา
ไปโซนทางไหนกับโซนนั้น
นี่
นี่เลย
ใจเลยยาย บ่กล้าจ่ม บ่กล้าจ่ม เพราะว่ามีกล้องพี่น้อง
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
คันบ่มีกล้องหยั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 งเลยเด้อพี่น้องนี่
บ่กินเหล้า บ่จะค่อยบ่ปานใดดอก
ผมแล้วข้าวเลย
ถ้ากินเหล้าจัง
อีหลีบ่ค่อยเว้าเลย
เนี่ย
กินมาข้าวปากผัวมา
อยู่ของอมเนาะ
แซ่บ นึ่งปลามัน
อมเพื่อเด็กหน่อยก็สิไม่ให้หมู่กินนำ
นี่เบิ่งผู้ใดดีนี่
ด่ากันนะพี่น้อง
อมก็ได้ ข้าวกับปากผัวดอก
เพิ่นว่าเมียขี้เดียดเจ้าของนั่นน่ะ
เอายังบ่ขี้เดียดเขา
จูบโจ้ที่ไหน
โอ้ย
จุ๊บหมอง จุ๊บหมอง
กินข้าวกับคุณแม่ก่อนไปงานนะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ
โอเคครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ